มาอีกแล้วพี่น้อง ตกมาอีกแล้วพุ้น ยังกลางเว็นแดดจนสิตาย เบิ่งน้ำอยู่ท่งนาพี่น้อง พุ้น ไฮ่ข้างบนมันไหลลงมา นี่ครับ ข้าวบ่ทันได้หว่านครับ นี่ครับ คันนาเพิ่นกำลังสิไหลสิขาดครับ ผมผ่านมา น้ำคือหลายแท้ไฮ่นี่ผมว่า นี่ เพิ่นขุดไว้ ขุดเป่งแนวใดดอกครับนี่ ใส่ท่อไว้แบบนี้ครับ อันนี้บ่ได้ซูนบ่ได้แตะต้องหยังเนาะครับ เพราะว่าเห็นภาพก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บ่ยังครับแนวนี้ครับ นี่น้ำได้หลายอยู่ข้างบนนั่น อีกชั่วโมงหนึ่งเกลี้ยงแท้ครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายผลงานให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้บ่แม่นนาผมนะครับ นาเขาเจ้า เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ บ่อัดบ่หยังครับ เก็บภาพสวยๆ ครับ อันนี้ถ่ายกันแบบสดๆ เลยครับ บ่ต้องตัดต่อ บ่ต้องบายต้องซูนหยังครับ ว่ารูปลักษณ์ลักษณะมันสิเป็นแบบใดครับ ครับ เริ่มแฮงขึ้นครับ ส่ำกันกับเขื่อนแตกนะครับ เจ้าของเพิ่นมาเป่งไว้ได้ 2 อาทิตย์แล้วบ่มาเบิ่งครับ เพิ่นก็บ่ได้ฝากไว้ ผมก็บ่ได้ดูแลให้ครับ น้ำข้างบน เพิ่นเป่งไฮ่ข้างบนกับไฮ่นี่ครับ แต่ว่าข้างบนมันไหลมาตลอดครับ แต่ว่าตัวนี้มันบ่ไหลครับ ดินทรายมันล้น ท่อเพิ่นก็บ่ซื้อมาใส่นะครับ ท่อก็บ่ซื้อมาใส่ เพิ่นก็ใส่ขอรอซ้ำนี่ นี่ครับ ก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นก็บอกว่าขาดก็ให้มันขาดโลดเพิ่นว่าครับ ผมก็เลยบ่เฮ็ดจั่งใดให้เพิ่นแล้วครับ ครับ น้ำกำลังไหลออกไปครับ ถ้าเบิ่งว่าคันนี้สิรับได้บ่ แต่ว่ารับบ่ได้ดอกครับ แต่ว่าคันอีกที่สองพุ้นสิรับได้บ่ครับ ที่สองที่สาม ท่วมเข้าเขาเจ้าแท้ครับ อยู่ทางลุ่มครับ น้ำเต็ม น้ำเต็มไฮ่นาประมาณ 2 ไร่ครับ ว่าสิใช้เวลาไปจักนาทีครับ นี่ครับ ข้างบนเริ่มแตกเริ่มแยกออกแล้วครับ บรรยากาศสดๆ ครับ เริ่มแตกเริ่มแยกครับ สิใช้เวลาไปจักนาทีครับ มาถ่าเบิ่งกันครับ ช่องบ้านนา Channel มาถ่ายภาพแปลกๆ ให้พี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศที่ทุ่งนานะครับ แยกลงแฮงนะครับ ลงแล้วครับ ก้อนข้างบนครับ ว่าเพิ่นสิตันน้ำไว้ได้บ่ครับ นี่ครับ หยดลงแล้ว อ่อนกำลังลงแล้วครับ นี่ หม่องท่อนี่ก็เป็นโศกลงครับ เป็นโศกลง ท่อก็หลุบลงแล้ว บ่ล้มรถปิกอัพผมว่าบ่แม่นแล้วครับบัดนี้ อ้าว ข้างนี้ลงอีกครับพี่น้อง อัดน้ำไว้ได้บ่ครับ หยุดครับ บาดนี้ครับ หยุดไว้แล้ว แต่ก็หยุดไว้บ่ได้ครับ หยุดไว้บ่ได้อีก อีกบ่นานเกินรอก็ต้องพังออกมาครับ ม่อนเพิ่นโยดลงมานี่ครับ 20 นาทีผ่านไปพี่น้อง พุ้น ไหลไว้มันทะเลครับ พุ้นครับ ไหลแบบแฮงเลยครับ เดี๋ยวนี้เฮาก็ล้มรถสุกครับ ซ้ำน้ำสิเบิดสิล้มอยู่ดอกรถปิกอัพครับ เบิ่งไปพร้อมกันเลยครับกับพี่น้อง พี่น้องกับผมก็เบิ่งนำกันแบบบ่ได้ซูนได้บายครับ บรรยากาศสดๆ เลยครับ หม่องกลางๆ คือสิลงเลิกแฮงครับ ทั้งขอบกำลังพังลงเรื่อยครับ โอ้ น้ำกระทบดิน ข้างทางนี้กำลังลงอีก นี่ครับ ข้างบนครับ ให้ข้างบนกำลังบก กำลังเริ่มเห็นดินแล้วครับ จากน้ำได้หลาย พุ้น ไฮ่ลุ่มเต็มเลยครับ กั้นน้ำนำข้างกันแท้ ลงแล้ว 30 เซนครับ ลงแล้ว 30 เซน ซอลงเลิกเลยครับ เป็นโศก ครับ บรรยากาศตอนแลงๆ ครับ ใกล้จะค่ำ ฝนตกบางหันนี่ขาดเลยครับ พุ้น ทางนี้โจ้เต็มเลยครับ คันตกแฮงมาอีก คันที่สองจะขาดอีกครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ ค่ำพอดีครับ พุ้น คันบนขาดลงมาฮอด อันนี้เป็นไฮ่ใหญ่ซื่อๆ ครับ เขาว่าซั่นขาด เขาว่าซั่นเก็บน้ำบ่ได้หลายครับ เพราะว่าไฮ่เทิงน้อยกว่าครับ คันนี้ก็บ่ใหญ่ครับ เผลอๆ ก็ขาดอีกครับ ขาดอีกก็มาอยู่ สิรับได้จักคันครับ เพราะเจ้าของเพิ่นก็บ่มาครับ ครับผม ค่ำแล้วครับ คลิปนี้ก็ถืกใจกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามช่องบ้านนา Channel มีหยังแปลกๆ สิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ บรรยากาศสดๆ เบิ่งไปนำกันครับ ครับผม ฟ้ากระเดื่อมครับ สวัสดีครับ